พริกแกงใต้เข้มข้นเข้มข้นครับ บวกเข้ากับสับปะรดเปรี้ยวอมหวานเข้าไปอีกนะครับ เมนูนี้เลยครับ แกงหมูสับปะรดครับ คนตรังเรียกยาหนัดครับ ส่วนพัทลุงเรียกมะลิครับ งงเหมือนกันครับอ่ะมาเริ่มกันเลย ตั้งกระทะแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปครับ ตามด้วยพริกแกงใต้ครับ เป็นพริกแกงใต้ของเชฟจอมหอมครัวเองนะครับ แล้วก็กะปิหวานครับ ลงไปอีกเล็กน้อยครับ ก็เชฟจอมหอมครัวเหมือนกัน ใครสนใจอยากได้แกงใต้เข้มข้นเข้มข้นก็ทักแชทเข้ามาเลยนะครับ มีแอดมินคอยตอบอยู่ครับ ละลายพริกแกงใต้กับกะปิหวานให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
พริกแกงใต้กับกะปิหวานเนี่ยละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ รอน้ำกะทิเดือดขึ้นมาอีกเล็กน้อยเชฟก็จะใส่สันคอหมูลงไปเลยครับ หั่นไปพอดีคำครับ เลือกสันคอหมูเพราะว่าเขามีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีมันแทรก ตรงนี้แหละครับ เชฟถูกใจสุดๆเลยครับ ใครชอบส่วนอื่นก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหาร
รอจนกว่าเนื้อหมูของเราจะสุกให้หมดนะครับ
ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอม
เนื้อหมูสุกหมดแล้วก็ตามด้วยหางกะทิลงไปเลยครับ
อาหารไทย ไม่ต้องพึ่งรวมแค่นี้
คนให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็รอน้ำแกงของเราร้อนขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ เชฟก็จะตามด้วยเนื้อสับปะรดครับ เนื้อสับปะรดเชฟก็จะมาหั่นเล็กๆพอดีคำนะครับ
เขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้
เราจะทำให้น้ำสับปะรดเนี่ยเขาออกมานะครับ จะไม่ได้มีรสมีชาติออกมาหน่อยครับ
ครั้งรับรองไม่มี
เมื่อน้ำเดือดขึ้นมาอีกทีนึงเดี๋ยวเชฟก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ เริ่มจากน้ำปลาก่อนเลยครับ
หอมครัว
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อยเท่านั้นครับ ใบมะกรูดฉีกแล้วก็พริกจินดาซอยลงไปครับ ตัดสีสันแล้วก็เพิ่มกลิ่นนะครับ ลองชิมดูนะครับ รอให้ความเปรี้ยวความหวานของสับปะรดเนี่ยเขาออกมาก่อนนะครับ เมื่อชิมได้ที่แล้วก็ปรุงตามที่ชอบได้เลยนะครับ เพิ่มเติมกันได้เลย
มาแล้วอย่ารอช้า
สังเกตดูนะครับ เชฟแทบจะไม่ปรุงอะไรเลยนะครับ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ ใช้คำว่าตัดรสชาติ เพิ่มรสชาติให้เข้มข้นขึ้นเท่านั้นเองครับ เมนูใต้ใครว่าทำยากครับ แค่มีพริกแกงดีๆสักหน่อยนะครับ แหม่ร่อยแรงอกจริงๆครับ เมนูนี้ลองทำกันดูครับ